คนบางคนได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ อย่างที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคนไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอ เพียงแค่เธอ แค่นั้นเลย ที่ฉันต้องการหยุดตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกัน
เมื่อกี้นะครับเห็นตรงๆอ่ะผมว่ามันง่ายไป
ไอวิน
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะดิฟและให้ลูกศรอ่ะมันอยู่ตรงกลางพอดี
คุยกันก่อน
คอยดูพี่ไบร์ท
ฮะ
เล่นได้หน่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว ขา
อ้าวโอ้เกิดการเปลี่ยนตัวกลางคันซะงั้นครับพี่น้องคู่นี้เขาช่วยกันได้ดีจริง ๆ เลยครับ
อ้าวไม่นับเพราะคุณเขาบอก3
นับหมดพี่ไม้เอาไม่เอาช่องไหนเตะบัวๆได้2ยังได้คะแนนเลย
นับ
นับ
ไม่นับไม่มีเขาบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าคือคุณบอกช่องไหนคุณต้องเตะเข้าช่องนั้น
ไม่มี
มี
ไอ้วินขี้โกงอ่ะมันใส่มือก่อนอ่ะ
ไม่ก็ใส่ยังไม่ได้จับไง
ไม่ได้
อะไรยังไม่เกี่ยวยังไม่โดนไง อะไร
แล้วแต่ อันดับหนึ่งอันนี้ชนะอันดับ2เลยไม่มีอะไร
วาซาบิ again
เขาเป็นผู้เลือกเคยกินแล้วล่ะ
เคยกินแล้วเขาไหวอยู่แล้วใช่
ไม่ยาก
เขาชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยผมว่านี่มันเบาๆเบาๆ
ชอบอาหารญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่กินกันงี้ครับพี่
แค่ไหนแล้วแต่ผู้ชนะนะ
ดูดิ
มองหน้าเขาด้วยว่าเราเพื่อนกันเราพี่น้องกันอะไรไง แต่น้อยไปมันก็ดูซูเอียไงเขาก็กลัวคนดูแบบว่าเอ้ยอะไรวะเอ้ยเยอะไปวะ
พี่ผมไหวพี่ผมเจอในรายการก่อนหน้านี้หนักกว่านี้อีก
ไหวแน่นะ คาไหม ไม่คาเลยเหรออะไรวะ เขาบอกว่าเขาแพ้น้องทุกเกมอยู่แล้ว
1 2 3 เรื่องเนี่ย มันสู้ไม่ได้พี่
สู้ได้โอ้โหพี่ตัวใหญ่จะตาย
ผมแพ้เลยนะบ่าเนี่ยวินแขนบ่าเขาบอกวินชนะผมฮะผมยอมก็ได้ผมสู้ไม่ได้พี่ปวดแขนแล้วเนี่ย ไม่ได้เหรอมาพี่วินชนะเพราะพี่วินหิวให้วินชนะไปผมยอม
สรุป
ได้หน่อย เฮ้ยขอกินด้วยหน่อยดิ ขอกินด้วยหน่อยดิ อร่อยบ้างอ่ะเอา ชิ้นหนึ่ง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 
คนนั้นต้องเป็นเธอ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ